คุณผู้ชมคะขวัญได้มีโอกาสอ่านคู่มืออาชีพที่มากับนิตยสาร SME ชี้ช่องรวยค่ะ จะเห็นว่ามีธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลย นั่นก็คือสินค้าทุกอย่าง 20 บาท ภายใต้การบริหารงานของบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ โอ้โห เศรษฐกิจแบบนี้ของแค่ 20 บาท ขวัญว่าต้องขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่ ๆ เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตามดูกันดีกว่านะคะว่าบริษัทเขามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง เห็นเขาบอกว่าอยู่แถวๆสายใต้ใหม่ไปตามไปดูกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ เอกดำรงมาร์เก็ตติ้ง www.20baht.com เราเจอรถของเขาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทต้องอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแถวนี้แน่เลย เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในเขามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะ ขวัญก็อยู่ที่ชั้น 2 ของบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งค่ะ โอ้โห ดูสิคะ สินค้าเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะ ขวัญก็อยู่กับกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ คุณสุพจน์เลาหะพัฒนวงศ์สวัสดีค่ะ คุณสุพจน์
สวัสดีครับ
แม่วันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนถึงเขาเรียกว่าอะไรนะสถานที่เก็บสินค้าของจริงสิ่งจริงแล้วเราก็จำลองเหมือนกับเป็นร้านช็อปที่เราเห็นตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามตลาดนัด
ใช่ครับ ใช่ครับ <chuckles>
นะคะก่อนอื่นขวัญถามก่อนว่าที่มาที่ไปในการทำธุรกิจเนี่ยค่ะ เริ่มต้นมาจากอะไร
เริ่มต้นของบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเราเริ่มต้นจากนำเข้าสินค้าญี่ปุ่น
อืม
ทุกอย่าง 60 บาทนะครับแล้วเราก็
ค่ะ
ส่งให้กับทางห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพนะครับเราทำส่งให้ทางห้างอยู่ประมาณ 3-4 ปี
คือทุกอย่าง 60 บาทอ๋อขวัญคุ้นๆค่ะ
ครับ
แต่ก่อนเข้าไปในห้างนี่เจอประจำเลย จะเป็นสินค้าสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ครับ
มีทุกอย่างเลยจิปาถะตั้งแต่เครื่องครัวจนถึงเสริมความงามนะคะ
ใช่ครับอือฮึเป็นของญี่ปุ่นล้วนๆเลยครับทุกอย่างแล้วก็เราทำอย่างนั้นมา3-4ปีจนเราแข็งแรงแข็งแรงเสร็จเราเลยอยากจะขยายตลาด
อืม
เราก็เลยลอง survey ตลาดดูเราเห็นว่ามีสินค้าทุกอย่าง20บาทที่เขาขายกันอยู่แล้วนะครับแล้วเราดูว่า
ค่ะ
เราก็มีแนวทางที่สามารถนำเข้าสินค้า ที่คุณภาพดี
ค่ะ
โรงงานที่ผลิตให้ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็สามารถทำมาขายทุกอย่าง20บาทได้เหมือนกัน
ค่ะ
เราก็เลยลองดู
คือราคาอาจจะเทียบเท่าแต่คุณภาพเกรดของวัตถุดิบดีกว่า
นะครับ ดีกว่า
แล้วก็มีความหลากหลายมากกว่าด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
ตอนนี้นี่ประกอบธุรกิจมานานกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้เราทำมาทั้งหมด7ปีแล้วครับ
7 ปีแล้วรวมปีนี้เป็นปีที่
ครับผม
7 ก้าวสู่ปีที่ 8
ใช่ครับผม
โอ้เลขสวย
ครับผมกำลังดี
นะคะ ดูท่าทางจะเป็นนักการตลาดตัวยง เพราะมีการโปรโมทออกทางสื่อนู่นสื่อนี้นะคะ
ครับ
รายการทีวีนิตยสารด้วยทราบมาว่า
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ งั้นถามแนวโน้มมาดีกว่าว่าตลาดของร้านเอโกะทุกอย่าง 20 บาท แนวโน้มในอนาคตเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ถึง ตอนนี้ถือว่าดีครับ
ทีนี้เราจะสามารถจำแนกประเภทของในการทำธุรกิจของร้านเอโกะนี่ออกเป็นกี่ประเภทนะคะกลุ่มธุรกิจ
กลุ่มธุรกิจถ้าเป็นในกลุ่มของสินค้าเราจะมีประมาณ7-8 หมวดนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มีอีกหลายอย่างครับมีเรารวมๆ
ครอบคลุมหมดทั้งหมดเลยในบ้านของเราสามารถลองเดินเข้ามาดูที่ร้านของเราได้
ทั้งหมดเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่นะครับได้หมดเลย
นะคะ แล้วสินค้ากลุ่มไหนขายดีที่สุดคะ
กลุ่มที่ขายดีน่าจะเป็นกลุ่มของผู้หญิงครับ
อืมกลุ่มของผู้หญิงก็จะเป็นอะไรอะเครื่องเป็นผลิตภัณฑ์พัฟแต่งหน้าด้วยไหม
ผู้หญิง พวกนั้นก็มีครับผม
รวมถึงพวกอุปกรณ์ครัวเรือนด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับของในครัวก็มี
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักเป็นกลุ่มที่ชอบช็อปปิง
นั่นน่ะเพราะว่าเขาต้องหาของเข้าบ้านไงคะเพื่อที่จะดูแลเด็กๆแล้วก็ดูแลคุณสามีด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับผม <chuckles>
นะคะ คิดว่าการทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยค่ะมีความยากง่ายแตกต่างจากการลงทุนทำธุรกิจประเภทอื่นยังไงคะคุณสุพจน์
ความยากง่ายเนี่ยคิดว่าคงไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ลงทุนไม่เยอะ นะครับใช้เงินลงทุนประมาณ20,000บาทถึง 50,000บาท
อืม แค่ 20,000 บาทเท่านั้นเหรอคะ
ครับผม
ก็สามารถที่จะมีร้านเป็นของตัวเองได้
ใช่
ว้าว
ใช่ครับผมเพราะว่าสินค้าเราเนี่ยเราส่งอยู่ที่14บาทนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าสั่ง20,000บาทขึ้นไปเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะอยู่เหนืออยู่ใต้ตะวันออกตะวันตก
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
มีมูลค่าไหมคะว่าแบบว่าต้องสั่งที่ประมาณกี่บาทขึ้นไปถึงจะส่งฟรี
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่20,000บาท
อืม
ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจจะสมัครสมาชิกร้านเอโกะนะครับก็จะได้ราคาส่งพิเศษเหลือ 13บาท
อืม โอ้โฮอันนี้บอกกันทุกเม็ดนี่กำไรชิ้นหนึ่ง7
นะครับ
บาทเต็มๆเลยนะอยู่เฉยๆอยู่กับร้านมีรถไปส่งถึงที่
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ก็เน็ตๆไปชิ้นละ7 บาทขายได้เยอะก็โอ้โฮถล่มทลายกันไป
ใช่ครับผม ก็กำไรเยอะได้ครับผม
อืม ทราบมาว่ามีเว็บไซต์ด้วย
มีครับผมเว็บไซต์ของเราจะเป็น www.20baht.com นะครับเป็นภาษาไทย
อ๋อ ค่ะ
เป็น20แล้วก็บอาทบาท .com นะครับ
ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ทางเว็บไซต์แล้วสินค้าตัวไหนขายดีมากทางเว็บไซต์คะ
ได้ จะเป็นกลุ่มของใช้ในครัวของใช้ในครัวของใช้ในบ้านเนี่ยครับที่ขายดีแล้วก็จะมีกลุ่มของเล่นของเล่นเด็กที่ซื้อให้ลูกๆหลาน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วก็ทราบมาว่านอกจากนี้แล้วคุณสุพจน์ยังได้เข้าร่วมกับงาน Mahagam ชี้ช่องรวย 2011 ด้วยตรงนี้รายละเอียดของที่ตั้งบูธหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษภายในงานบ้างไหมคะ
ๆใช่ครับผม ของบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งจะอยู่ที่บูธ D7 นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ขอ เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเยี่ยมชมที่บูธเรานะครับอาจจะมีสินค้าบางตัวที่ถูกใจก็ขอเชิญมาชมได้ครับ
และมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษภายในงานไหมคะตอนนี้
ก็มีโปรโมชันในส่วนของเรารับสมัครสมาชิกนะครับฟรีฟรีค่าสมัครไม่มีค่าแฟรนไชส์ไม่มีค่าอะไรเลย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วสมาชิกก็จะได้ค่าราคาส่งที่พิเศษกว่า
อ๋อ
มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนคืนสินค้าที่คิดว่าขายไม่ดีมาเปลี่ยนได้
อ๋อ ค่ะเปลี่ยนได้ค่ะคือสมมุติสั่งตัวนี้ไป1ลังปรากฏว่าผ่านไปแล้วก็ยัง1ลังเหมือนเดิมเราสามารถเป็นตัวอื่นได้
ครับผม ใช่เปลี่ยนได้เอาตัวอื่นที่ขายดีไปขายได้
โอ้โฮเป็นการช่วยเหลือ
นะครับ ใช่
หุ้นส่วนทางธุรกิจของเรา
ใช่ครับ
อย่างงี้โปรโมชันดีๆแบบนี้ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
จะสามารถเข้ามาดูที่บริษัทโดยตรงเลยก็ได้นะครับมาเลือกสินค้าได้
ค่ะ ที่ไหนคะบริษัทตั้งอยู่
ที่บริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งนะครับอยู่ เราอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
อืมค่ะ
นะครับอยู่ในสถานีขนส่งสายใต้เก่านะครับ
ค่ะ
หรือถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่บริษัทก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับที่ www.20baht.com นะครับหรือจะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามก่อนนะครับที่
ค่ะ
02 433 6758 ครับผม
ก็ถ้าเกิดอยากมาดูบริษัทแต่มาไม่ถูกก็โทรเข้ามาสอบถามหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก่อนก็ได้
ได้ ครับผม
ค่ะ งั้นท้ายนี้ค่ะคุณสุพจน์อยากจะให้เชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านให้เข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งแล้วก็เชิญชวนไปเที่ยวงาน
ครับ
Mahagam ชี้ช่องรวย
อืม
2011 กันเยอะๆค่ะ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ชมรายการก็ถ้ามีเวลาครับขอเชิญไป ชมงาน Mahagam ชี้ช่องรวยนะครับก็ บูธของเราอยู่ที่บูธ D7 นะฮะแต่ในงานผมได้ยินมาว่าบูธเยอะมากแล้ว
ค่ะ อืม
คนที่สนใจจะไปเยี่ยมชมออกบูธเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
ก็ถ้าทุกท่านมีเวลาว่างขอเชิญครับผม
ก็เป็นการเชิญชวนให้เข้าไปร่วมสำหรับคนที่สนใจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองที่สำคัญนะคะก็คือพลาดไม่ได้อย่าลืมมาเที่ยวชมที่บูธ D7 นะคะสำหรับร้านเอโกะทุกอย่าง
ครับผม
20 บาทของบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งจำกัดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่สามารถทำธุรกิจได้ง่ายๆนะคะแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยทีเดียวเนื่องจากว่าต้นทุนนั้นลงทุนต่ำมากแล้วก็มีการช่วยเหลือทำธุรกิจทางด้านการประชาสัมพันธ์การตลาดให้เป็นอย่างดีนะคะก็ฝากไว้สำหรับอีกหนึ่งช่องทางสำหรับท่านใดที่อยากมีธุรกิจเป็นของตนเองนะคะก็ฝากบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งภายใต้แบรนด์ร้านเอโกะทุกอย่าง
ครับผม
20 บาทเอาไว้ด้วยละกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งจำกัดคุณสุพจน์เลาหะพัฒนวงศ์ค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ